จับก่อนหมุนเชือกก่อนหมุนเอาเสื้อเอาเสื้อไหมพี่หมูเลย
อ๋อ เข้าใจ
โหนโหนเชือก
โอ้ยโอ้ยโอ้
เออโหนเชือก โหนเชือกเออ
จะได้คือเก่าแมง
โหนเชือก โยนตัวแบบนี้แหละแต่ให้โหนโหนไปข้ามเออหลบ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 แสงเขา ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ก็ปล่อยเชือกอ่ะ
ได้มันรอดไม่รอดมันต้องไป
เราไม่รอดเราทุกคนแค่นั้นแหละ
เออได้ได้
ไม่เราทุกคน
หลีกทาง
มันบอก
เออ
บอกแล้วไม่มีใครหลอดทุกคนนะบอกเลย
ไม่โยนมันต้องโยนตัวแรงๆเออ แต่เซฟไม่เป็นไร ใจเย็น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 ไม่ต้องรีบ
นายนายนาย
เฮ้ยมันนี่ทางโน้นทางไปโน้น
แต่แต่แต่
หลีกทางเพื่อนหลีกทางเพื่อน
ไม่รอบแผลเปียกอยู่
ไปเฮ้ย เอาใหม่ หายใจลึกหายใจลึกหายใจลึก
ไม่ต้องแผลเดี๋ยวแผลเปื่อยเดี๋ยวมึง
แอมอยู่ไหน
เตรียมเตรียมตัวนะครับ
เล่นได้อยู่ใช่ไหม เล่นได้นะ เอา เล่นตั้งแต่แพ้โดนน้ำเอา
อยากเพื่อนได้
อ่ามันได้หมดมันต้องเล่นทุกคนผู้ชายนะ
ครับ
เออบอลเล่นไอ้ไอ้การ์ตูนตก ปล่อยมือ โอ้ยสุนัขบอลนี่บอลใจเลยปล่อยมือ โอ้ย โอ้ย ท่าสวยอ่ะ ไป ปล่อยมือ ปล่อยมือเห็นไหมถ้าเอง
แก้วกูหนาว
กลับมามันจะมาแบบนี้เองต้องปล่อยมือ
นายนายนายขอขอมุมหน่อยขอมุมหน่อยขอมุมหน่อย
เออ ปล่อยมือ จับมือจับจับอย่างเงี้ย
เปียกแล้วใช่ไหมครู
เออไอ้การ์ตูนยังไปเลยไอ้การ์ตูนลงน้ำตามเลย เออกลางบ่อเลยการ์ตูนอ่ะ ปล่อยมือเออ
มามามาเฮ้ย
เยี่ยม
เฮ้ยอย่าสะบัดอย่าสะบัด
ปล่อยมือเออ ก้าวดีใส่รองเท้าดีเออ
ไม่ใช่พี่น้ำไผ่วะ
ไปไป ลงไปด้วยขา
นาที ไปไปโดดมาโดดมา
ปล่อยเออ
ไปนาทีไปโดดมาไป
เออ ยังไงขาต่อไปพวกเธอต้องลงน้ำอยู่แล้ว
แพ้เหรอ
น้ำ
บะแบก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 ต่อบะแบกต่อบะแบกบะแบก
เดี๋ยวหลีกทางเพื่อนเออ
ไม่ได้ออกมา
เออโอ้
นี่โดนยังวะ
ไม่เป็นไร มา สักคนหนึ่ง
โอ้ขาสั่นเลย
สักคนหนึ่งนะสักคนหนึ่งนะ
ตูน ตูน
เอาพอทักกระทิมเขาก็บอกว่าไงกูบอกว่าไงฐานนี้ให้ชุดพร้อมทิ้งเออมาถอยมา
อ้าว อ้าว
บ่ทิ้งดอกมันชอบเลยอยู่ ขยับออกมาลูกขยับมา
เออเออ
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองหลบมุมหน่อยครับ
ดีดี
ขาสั่นเลยวะ อยู่เฉยๆไม่ได้เลยเขาอยากแก้ตัว
ทำไม
เขาอยากแก้ตัว
ว่ากี่โมงครับ
เอาให้หนูไป
สองทุ่มเก้า
ไป